เออมันก็ง่าย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คนเขียนมาแบบนี้เราก็แปะให้ผมก็จบ
มาจาก เอ่อ
ไปรษณีย์ไทยครับ
ไปรษณีย์ไทยค่ะมาติดต่อ
ครับ
เพราะว่า
เรื่อง เอ่อ ส่งเสื้อนะคะ
แต่ถ้าพี่ใช้ระบบคอมพิวเตอร์
มาถึงบ้านเลยค่ะ
มันก็จะเป็นอีกทางหนึ่งไง
ใช่ แต่คือ
มันจะมี
ตอนนี้เนี่ยเขารอที่กำลังจะก่อสร้างอยู่ รอให้ตอนนั้นเสร็จเราเราจะ
อ๋อ
อืม
ตั้งพวกตั้งคอมตั้งเครื่องพิมพ์ตั้งระบบอย่างต่างๆนี่แหละ
อ๋อ
ถ้ามีแบบนั้นผมจะเอา
ครับขายของออนไลน์
ผมจะมีตัวนี้มาให้พี่ก๊อปจากตรงนี้วาง
อืม
อ่า
ค่ะ
แต่หน้าออกเลยครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มี
ถ้าพี่เซ็ตผมมีเครื่องให้
<chuckles>
แอน
อืม
เอาเครื่องมาสนับสนุน
ดีเลยดีเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมสนับสนุนเอง
แล้วพอแพ็คอะไรเสร็จเรียบร้อยรถมารับ
เพื่ออำนวยความสะดวกจ้ะ
แม่น
โอ้ยดีเลย
แมน
สะดวกมากเลยแบบนั้น
อำนวยความสะดวกในการ บริการลูกค้าดี
ได้ตรงนี้ก่อนได้เลยครับผมวางนี้
อืมสมาชิกก็ต้อง
ได้เลย
อันนี้ก็ไม่มีปัญหาพี่
ได้
ผมทำให้ได้
ได้ แต่ว่าจ่าหน้าจะไม่ได้เป็นเหมือนเหมือนทางเขานะจะเป็นตัวเนี้ย ใช้เทปใส่แปะหน้าของไปได้เลย
อืม
เพราะเราเราเราจะไม่ได้เก็บข้อมูลของผู้รับนะเพราะเราไม่ได้เก็บรายละเอียด
มัน
เจ้าเจ้าของเจ้าของเราต้องเก็บข้อมูลไว้ไหมว่าใครสั่งใครสั่ง
ผู้รับไว้เลย
ก็ตอนนี้ยังไม่เก็บครับ
ไม่ได้เก็บหรอก
ใช่
อืมก็ง่าย
เพราะว่าถ้าเก็บก็คือผมต้องเขียนสองรอบ
อืม
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเอาไปเขาตัวหนึ่งเก็บไว้จริงๆ
แบบ แบบนี้ง่ายพี่ผมเฮ็ดได้ ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวเราก็ไปพิมพ์ให้มันพิมพ์จ่าหน้าให้เพิ่นมาแปะให้เพิ่น
ไม่ต้องพิมพ์เราแปะเลยนี่เทปเทปใสแปะเลย
ไม่เป็นครับแปะได้เลยครับ ใช้เทปใสแปะได้เลย
เนี่ยเพิ่นเขียนชื่อที่อยู่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนี่
คือ เทปแล้วก็ใช้เทปใสแปะ
รายละเอียด
นี่
แต่ว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือคนไปส่งงานออกบ่
อ๋อบ่มีปัญหาขอให้เบอร์โทรชัดเจน
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้คือไอ้ ร้านนี่เนี่ย ผมส่งน้ำเพิ่นดูเพิ่นเพิ่นหูเพิ่นแล้วไล่ไล่ไล่มือผมอะนะ
อืม อืม
แรกๆเพิ่นก็มีการถามว่าอันนี้มันอ่านว่าจังไดนี่แต่ทุกมื้อนี่คือเพิ่น เพิ่นเบิ่งออกหมดแล้ว
อืม
อืม
ง่ายลายมือก็โอเคอยู่อ่านได้อยู่
ส่งตลอด
ลายมือแพทย์
เออ ว่าลายมือก็โอเคอยู่อ่านได้บ่มีปัญหา
เอาเพิ่นรับแต่เสื้ออัน อันทรงพระล่ะบัง ทรงพระส่งนำเพิ่นได้
ผมรับหมดเด้อทั้งพระทั้งหยังเด้อ
ก็คือ
ได้หมด
ค่ะ
ส่งหยังก็สร้างมันเป็นการจัดส่งพัสดุอยู่แล้ว
อืม
อยู่ที่ว่าการ
มารับถึงที่
ห่อของเฮาว่าเฮาห่อมิดชิดแค่ใด เฮาส่งแล้วมันเสียหายบ่ เพราะว่ามันบ่ได้มีแต่เสื้อบ่ได้มีแต่ผ้าอยู่แล้วอนาคตนะเฮาก็อาจสิมีพวก
อืม ครับ
แก้วพวกเข็มกลัดพวกผ้าพันคอพวกกระเป๋าพวกของที่ระลึกต่างๆน่ะ
อืมของที่ ของของที่ระลึกแม่นบ่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันสิมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
โอ้ธุรกิจ
<laughs>
แต่ล่าสุดคือก่อนหน้าเนี่ยเนี่ย ผมส่งพวก พวกบัตรคอนเสิร์ตอะบัตรหมอลำอะ
อืม
ประมาณพันสองร้อยหลังคาเลย
โอ้เมื่อกี้ก็ลืมมา
อืม
ตอนงานวันที่สิบสองมกรานี่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นอยู่นี่
ซ้ำไปบ่ได้เบิ่ง
อันนั้นก็ อันนั้นกับผมก็นั่งจดอยู่แบบนี้เนี่ย
เออ
เดี๋ยว
ซื้อซื้อซื้อได้แต่บ่ได้เบิ่ง
จดแบบนี้แหละ สองเหลี่ยมสามเหลี่ยมเหมือนกัน
เดี๋ยวพฤศจิกาพฤพฤศจิกาก็มีบุญกฐิน
อยู่นี่
ใช่ค่ะ
พฤศหนึ่งพฤศจิกาอันนั้นก็สิเป็นแบบ
รับรองเยอะ
เออ
ทรงคือกันอีกทรงอีก
ได้อยู่ไม่มีปัญหาหรอกสำหรับเรา
ตอนนี้เดี๋ยว มันต้องทำการเขียนสัญญาตัวนี้ก่อนรถมัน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 ไม่ได้สามารถใช้ได้เลยไงมันต้องใช้เวลาอยู่
ไอ้สมัคร ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งส่ง
มันมันมันต้องฝังใช่ให้เขาฝังราคาใช้ราคานี้
ส่ง ให้โจ้เลย ให้โกโจเซ็นด่วนแล้วก็ส่ง
มันต้องฝังเป็นราคาพิเศษด่วน
พี่ขอไอ้สมัครไอ้นี่ให้ผมหน่อย สมาชิกโพสแฟมิลี่
แต่ตอนนี้นี่ผมจะส่งไต้หวัน
อ๋อไปไต้หวันบอกโอ้เมืองนอกก็ส่งเลยบอก
ไต้หวันก็มี
เมืองนอกก็มีค่ะ
ไต้หวันก็มีเกาหลีฮ่องกง
ส่งส่งทางไหน
ว่า
สิงคโปร์
ส่งจากไปรษณีย์ไหมไต้หวันต่างต่างประเทศ
ญี่ปุ่น ไปรษณีย์ทั้งหมดครับผมส่งไปรษณีย์ อยู่พายุ
อืม
เอฟ ซี อยู่ทางปุ่นนะคะ
ก็มันก็จะมีเลท
อ๋อโอ้มี เอฟ ซี เมืองนอกนำตัวนี้
แม่ค่ะ
แม่นครับ
โอ้ทุกวันนี้แค่มี
แบบ
ทั่วโลกแล้ว
โซเชียลมันก็ไปหมดแล้ว
ค่ะ
ทั่วโลกแล้ว
แต่เมื่อสมัยก่อน
เออ
แบบคน
ไปนั่ง
บางคนเพิ่น
บ้านเราไปอยู่พุ่น
โทรศัพท์กับไปรษณีย์
บางคนเพิ่นอยากได้เนี่ยค่าเสื้อที่เพิ่นซื้อนำเนี่ย ถือก็ค่าส่งอีกเลย
อืม
แต่เพิ่นอยากได้
ซื้อเสื้อสองโต้เจ็ดร้อยจังซี่ค่าส่งเพิ่นอยู่ประมาณพันเอ็ดพันสองจังซี่เนาะ
ถือคือว่าแหละ
เพิ่นอยากได้
โอ้นี่อย่าคิดผัก
ค่าส่งแพงแล้วไปต่างประเทศแล้ว
ค่าส่งแพงกว่าเสือแล้ว
เสือสองร้อยเสือสองร้อยค่าส่งเป็นพันหมดแล้ว
มานั่งนั่งคุยน้ำกัน
เป็นไลฟ์สดอยู่น่ะ
อ๋อไปเลยครับ
บ่ได้ไลฟ์สด อั่น ถ่ายลง YouTube ค่ะ
อ๋อ
มา มาติดต่อเรื่อง การรับ จัดส่งพัสดุนะครับซึ่งเป็นพัสดุที่ทาง บ่าวโทนได้ จัดส่งให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นั่นแหละตั้งแต่งานบุญกฐินที่ผ่านมาแล้วนะครับเรื่องซอง ซองบัตรและก็เสื้อที่ ที่แถมกับคนที่จองบัตร รอบนั้นนั่นคือพันกว่าหลังคานะครับที่มี เอฟ ซี เพิ่นสั่งเข้ามาแล้วก็ ผมจัดส่งถ้าเป็นเฉพาะบัตรอย่างเดียวเนี่ยผมสิใส่ซองเป็นซอง คล้ายๆซองพัสดุซองน้อยๆนั่นล่ะ
ครับ
แล้วก็เขียนจาหน้าซองไปยื่นส่งอยู่ที่ พายุ นี่บินยังเหลืออยู่บิน ยาวเป็นหางว่าวเลย แต่ว่าถ้าเป็นแบบเป็นเป็นแบบแพ็คมีเสื้อแถมนำเนี่ยผมก็จะไปส่ง
บางหม้องก็หยุด
ของไอ้เคอรี่ของเพิ่น แยกแยกกันเพราะว่า มือหนึ่งมือหนึ่งผมส่งหลายแฮง
อืม
เพิ่นย้านเฮ็ดกรอกข้อมูลหยังบ่ทันบางเทื่อเพิ่นรวมยอดให้เลยบ่มีแบบ ไอ้ย่อยๆให้นะ รวมบิลเทื่อเดียวเลยนะ
นี่ก็ส่งส่งทุกวันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าก็ทางไปรษณีย์จะมาดูแลมารับ
ค่ะ
ตอนนี้
ถึงที่ถึงบ้านเลย
อันนี้ไปรษณีย์มาเพิ่มความสะดวกสบายให้ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
เพราะว่าอนาคตเฮามันสิได้ส่ง ของหลายอย่างอยู่แล้วมันสิได้จัดส่งอยู่ตลอดน่ะ
แล่นส่งจนบ่มีเวลาถ่าย YouTube ปกติ
แพ็ค
ทำ
แพ็ค
อืม
เดือนหนึ่งก็ได้เยอะ
แล้วเนี่ย ผมผมแพ็คกลางคืน กลับมาแพ็คยามมื้อเช้าต่อ
อืม
แล้วก็ต้องเบิ่งเวลาอีกเด้ว่าถ้าไปส่งตอนนี้มันสิทันรอบมื้อนี้บ่นะครับ
นี่ใช้ก็ลงมือละสามสิบสี่คลิปอยู่
ถ้าบ่ทันรอบมื้อนี้เขาก็
เบิ่งอยู่
ค่ะ
อาจจะได้ถัดไปอีกของมื้ออื่นจังซี่นะ
ตอนเราเรียนการส่งได้กี่โมงไก่
รีเซ็ตจังโมงครับของ
ก็คือตามที่อันนี้เลยครับ บางที่ เอฟ ซี เพิ่นก็สั่งมาอยู่ตลอด
อืม
บอกบ่ได้ว่าแล้วจักโมงนะครับ
ไม่ไม่ผมจะตัดแต่ละวันให้นะ
ถ้าตัดแต่ละมื้อของ
ค่ะ
ทีละมือมา
ของทางไปรษณีย์เพิ่นสิตัดแต่ละมื้อจักโมงให้ผมผมก็สิแจ้งลูกค้า
อืม
ว่า
ดูสั่งก่อน
ถ้าสั่งภายในจักโมงก็สิได้รอบส่งของมื้อนี้
อืม
ถ้าหลังจากนี้คือเป็นรอบส่งของมื้ออื่นแบบนี้นะครับ
ครับ
อืม
ต้องดูปริมาณงานที่ไปส่งแต่ละวัน สี่ร้อยห้าร้อยนี่เราตัดได้กี่โมง
ก็ บ่ายโมงบ่ายสองก็น่าจะทันมั้ง
มันมารับบ่ายสอง
ใช่ประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง
บ่ายโมงบ่ายสองทันอยู่ไปรษณีย์แต่ผมแพ็คทันบ่
นี่ไงให้ป้านางให้ เออ
ปัญหาปัญหาอยู่ที่คนแพ็คกันตอนนี้
มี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 บัตรให้ผมบ่
เอาแล้วก็แพ็คเอาไว้แต่แต่เช้า
สองคนสามคนอ่ะ
ขอบัตรประชาชน
เช้าเช้ามาวันรุ่งขึ้นผมก็มารับอีกไง ก็ต้องรันไปอย่างนั้นเนาะ ต้องรันไปอย่างนั้น
ก็ถ้าบ่ทันก็ เช้ามื้อใหม่ผมก็สิมารับ
ไม่
มามารับอีกที่
อีกคือเก่า
บางท่าน
ค่ะ
เขา
ก็ตัดยอด
น่าจะตัดยอดไปก่อน
เออ
ก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไง
ตัดยอด เออตัดยอดเป็นวัน
ครับ
เออตัดยอดก่อนว่าสมมติว่าได้สองร้อยเอาไปสองร้อยก่อน
ใหม่นะ
ครับ
อ่าที่เหลือก็
เป็นวันรุ่งขึ้น
อีกวันเอาไปอีกวันหนึ่งก็ได้ นะ
เพื่อความสะดวกสบาย ของสิได้ถึงมือ เอฟ ซี นะครับทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าของไปฮอด ส่งแบบนี้คือเพิ่นจะโทรหาลูกค้าบ่ครับ
ครับครับส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึง
อ๋อคือโทรหาลูกค้านะครับ
ในเขตกรุงเทพภาคอีสาน
ถ้าของไปแล้วลูกค้าบ่ได้รับตีกลับ
ครับตีกลับไม่เสียค่าบริการ
ตีกลับมานะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าตีถ้ามีการตีกลับมาปุ๊บลูกค้าก็ต้องส่งค่าออกค่าส่งรอบที่สองเอง เฮาก็สิส่งรอบสองให้ อ่าอีหลีมีมีตีกลับมาอยู่
ก็ตอนนั้นก็ตีกลับหลายนั่นเลยตอน
มีตีกลับมาหลายอยู่
ตอนบัตรนะ
แต่แต่ถ้ามีเบอร์โทรชัดเจนน่ะก็ไม่ตีกลับอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
เพราะเขาไม่ต้องเสียเงินใช่ไหมปลายทาง
เป็นไอ้
ซี โอ ดีไหม
บุรกรนี่
เป็นเป็นโอนอย่างเดียวครับไม่มีปลายทาง
อ๋อโอนอย่างเดียวโอ้โอนเดียวเราจ่ายให้ได้
บุรกรค่ะ
บุรกรนี่เป็นหยังเนาะกับอาคมบุรกรพี่น้องกันบ่
อาคม
รู้จักกันบ่
อาคมบ่
ครับ
กับพี่น้องค่ะ เป็นญาติพี่น้องกัน
บ่
ค่ะ
นาคมนาสมไส้
อ๋อหมู่ผมตัวนั้น
ววรชัย
ปวรชัย
อ๋ออ๋อเพิ่นเปลี่ยนชื่อ
เพิ่น เอ่อ เพิ่นเป็นพันตำรวจอะไรนะ พันเหรอบ่
ทันแล้วเห็นว่าเพิ่นว่า
เป็น
ปวรชัยบุรกรค่ะ
เบอร์เบอร์โทรเบอร์หยังครับผม
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
ศูนย์ห้าสามแปด
ศูนย์ห้าสาม
คือตอนนี้กำลังเฮ็ดทุกวิธีทางนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ เอฟ ซี นะครับ
ศูนย์
อำนวยความสะดวกทุกทางนะครับเพราะว่าจะเป็นการจัดส่งตอนนี้
แปดสาม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บ่าวโทนไปจัดการมาเมื่อนี้คือ เรื่องบัญชีธนาคารนะครับพี่น้อง
ใช่ไปเปิดบัญชีใหม่
เรื่องบัญชีธนาคารตอนนี้คือไปเปิดเป็นบัญชีการค้าแล้ว มี คิว อาร์ Code มีชื่อร้าน ผู้ใดสิโอนเงินคือสแกนปึ๊บมันจะขึ้น ซื้อร้านซื้อรับรองว่าบ่มีโอนผิดแน่นอนบ่มีมิจฉาชีพหลอกลวงแน่นอนนะครับ ถ้าโอนแล้วหมายเลขบัญชีถูกต้องบ่ได้รับเสื้อทักมาส่งให้อีกฟรี
อ่าแน่นอนค่ะ
ได้แน่นอนบ่ต้องห่วง บ่ต้องย้านบ่ได้
ที่นั่งอยู่กับ เอฟ ซี มาจากนครสวรรค์นะคะ มาเรื่องเสื้อนะเนี่ย
แต่ว่า
มาซื้อเสื้อด้วยตัวเองนะเนี่ย
แต่ว่าเรื่องปลอมเนี่ย
ค่ะ
เห็นเห็นเฟซปลอมเยอะอยู่
แม่นเฟซปลอม
เฟซปลอม
เฟซของน้องเนี่ย
หลายครับ
อืม
ก็ทักมาหลายทักมาหลายคนอยู่
เด้งมาเด้งมาเห็น
บางคนก็ยังบ่กล้าโอนครับ
ถาม
ย้าน
เห็นเยอะจริงๆอ่ะ
อืม
บางคนเพิ่นเคยถูกตั๋วถูกหลอกหรือว่าแบบสั่งสั่งไปแล้ว ได้เสื้อเด็กน้อยมาก็มี
อื
บ่ตรงปกเพิ่นว่าเพิ่นก็ย้าน
ม
บางคนเพิ่นก็บ่ทันกล้าแบบไอ้ที่สิโอนแบบเต็มที่
มัน หลายอีหลีว่ะไม่เว้นว่าขนาดเฮากดสแปมไปกดสแปมไปแล้ว ก็ยังคนอื่นก็ยังเด้งขึ้นมาให้เห็นอีก
แต่ว่า
ในเฟซบุ๊ก
อืม
เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามอีหลีเนี่ยเพิ่นจะรู้ว่าช่องทางนี้ยังไงก็ไม่มีโกง
ค่ะ
บางคนเพิ่นโอนมาตั้งแต่เสื้อบ่ทันเฮ็ดก็มี
อืม
ผมบอกว่ารอบต่อไปผมสิเปิดจองสงหลังสงกรานต์เด้อครับผ่านสงกรานต์เคลียร์ล็อตนี้แล้ว รอบสองผมจังสิเปิด โอนมาไว้ท่าแล้ว ย้านบ่ทัน ก็มี
ประหยัดบ่ทันแล้ว เปิดมือเดียวเบิดเนาะ
วันนั้นเปิด
เปิดมือเดียว
เปิดคืนเดียว
บ่ทันนะ
ยอดสั่งสองแสน
ผมก็ว่าสิกดเอ้ยบ่
อืม
ผมเปิดมือเดียว
เอาหรอกวะ พามาซื้ออยู่นี่ดีกว่า
เก้าโมงโพสต์
ซื้ออยู่บ้านดีกว่า
โพสต์ขายเก้าโมง
ครับ
ทุ่มหนึ่งปิดเลย
อืม
บ่ไหวแล้วผมว่า ผมรับบ่ไหวข้อความบ่ได้อ่านซ้อนกันลงไปข้างล่างเป็นร้อย อยู่ในข้อความสแปมอีกเป็นร้อย
อืม
เออ
ผมมาไล่อ่านอีกมือหนึ่งสองมือ จดทีละคนไล่อ่านไล่จดทีละคนทีละคน แล้วผมก็มานอนปั้วเจ้าของอยู่สองมือ
<laughs> หัวขนาด บ่มีเวลาคุยฮอดผู้สาว
บ่มีเวลากินข้าว
บ่มีบ่มีหอดเวลากินข้าว พวกอยู่แถวนี้จนได้เอาขนมเอาน้ำไปเสิร์ฟเบิ่งทีละ ธรรมดาที่ไหนถ้าได้เฮ็ด
อ่าเดี๋ยวหลังใหญ่จะก็มีห้องแอร์นั่งทำละ
ครับถ้าถ้าเพิ่นก่อเพิ่นเฮ็ดอันนั้นเรียบร้อย มันก็จะสะดวกสบายขึ้น
ครับครับ
มีหม่องแพ็คเย็นๆจังซี่นะครับนั่งเคลียร์เอกสารอิหยังเรียบร้อย
อืม
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง รอติดตามตอนต่อไปครับ ความสะดวกสบายของแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเฮาพร้อมที่จะดูแลและบริการนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ให้ได้รับความพึงพอใจมากที่สุดสำหรับเอฟซีน้องอุ๋งอิงนะครับ
อืมเว้าเว้าเว้าคือเนาะเว้าเป็นเป็น
อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ่าวโทนก็แจ้งไปแล้วนะคะ
เอาถ่ายคลิปอยู่บ่นั่น
อันเจ้า เจ้าหน้าที่
คือบ่เว้า
<laughs> ให้ให้เอาบังเว้าผู้เดียวหลานหลาน
ไม่เว้าอยู่ผู้เดียว
เอาลบลบชื่อให้ผมหน่อยครับ
ไปเว้าเดี๋ยวก็ อาศัยทางที่เว้าไง
อาศัยมันเว้า
เพราะว่าเรื่องเดียวกันแต่คนละมุมไง แต่ก็เบิ่งคือเก่า
ค่ะ เอฟ ซี ก็ดูเหมือนเดิม
ถ่ายหยังก็เบิ่งคือเก่าแหละ
อ๋อ มื้อนั้นไปรับเองค่ะ อัน อันนี้ไปกับแฟนค่ะ ไปรับเสื้ออยู่ไปรษณีย์ค่ะ
อ๋อ ถ่ายหยังมาก็เบิ่งถ่ายถ่ายกบถ่ายเขียดยังเบิ่ง
<laughs>
มื้อนั้นฟังคุณบ่ไอ้น้องเบี้ยครับปอมแปมถือการใช้ทีมตกน้ำ
นั่นแหละค่ะ แม่ค่ะ
เอาโดนทางนี้
เนี่ยค่ะ
นี่แหละ
สำหรับคลิปนี้สมิกรเจ้าหน้าที่จากไปรษณีย์นะคะ
ทำคลิปไม่ไม่อาบน้ำมาเยอะแล้วทำคลิปทำคลิปอาบน้ำ
เจ้าหน้าที่จากไปรษณีย์ไทยนะคะ มา อำนวยความสะดวกมาติดต่อนะคะ
มีแต่ไม่อาบน้ำไม่อาบน้ำ
อำนวยความสะดวกให้กับการส่งเสื้อให้ เอฟ ซี หรือว่าส่งพัสดุอะไรต่างๆ จากบ้านน้องนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้สำนีก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ